เปลี่ยนไอคอนแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ มือถือ Xiaomi Redmi นะฮะตั้งค่ายังไงนะครับ ไปชมกันเลยครับ
อันดับแรกนะครับให้เข้าการตั้งค่าเลย เสร็จแล้วนะฮะให้เลื่อนลงมานะครับผมคลิกที่การแสดงผลเลย คลิกเสร็จแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะฮะ คลิกคำว่าศูนย์ควบคุมและแท็บสถานะคลิกเลยนะครับ เสร็จแล้วนะฮะจะเห็นนะครับตัวแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับเปอร์เซ็นต์ในไอคอนนะครับให้เราคลิกเลยนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ การแสดงสถานะที่เราชอบได้เลยนะครับผมลองไปตั้งค่าดูนะครับ
ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากบอกฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้ทราบกันด้วยนะครับ แต่ผมมีข่าวสารดีๆนะ จะมานำเสนอเพื่อนๆอีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะครับ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผม Champ.Thanapat นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะขอบคุณมากครับ